สวัสดีจ้าทุกคน ep นี้เป็น ep ที่ 3 นะคะ ขออัดคลิปอัดวิดีโอ ระบายความในใจ ระบายกับการทำงาน แล้วก็ ยืนอยู่บนความถูกต้องเนาะทุกคนเนาะ คนเรามันไม่มีใครที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั่วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนอยากเป็นคนดี อยากทำดี แต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะผิดพลาดนะ แต่การผิดพลาดอย่าให้มา อย่าพยายามให้มันมาผิดพลาดที่ตัวเรา คนอื่นทำไว้ให้เราแก้ ทีแรกยายอ้อยถึงกับเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะพี่น้อง แต่ไม่เคยบอกใคร เพราะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาที่ตัวเองไม่ได้กระทำ คนอื่นกระทำทิ้งไว้ให้ ถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า ไม่กล้าบอกคนในครอบครัว ไม่กล้าบอกใคร พยายามฝืนความรู้สึก ฝืนการกระทำ ฝืนหลายๆอย่าง ด้วยการต้องเอาธรรมะเข้ามา เขาเรียกเขาเรียกว่าเข้ามาเป็นแรงผลักดันดึงเราฉุดจากขุมนรกที่เราไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเหมือนเราอยู่ตัวคนเดียว ปรึกษาใครก็ไม่ได้ ไอ้คนที่จะปรึกษาด้วยก็หนีหายไปหมดแล้ว อันนี้คือว่าด้วยเรื่องของกองทุนหมู่บ้านเนาะ ที่ที่เราได้ทำ กรรมการก็หนีไปบ้าง อยู่ อยู่แต่ก็ไม่ได้มาร่วมรับผิดชอบด้วย เพราะว่าเราก็เห็นหน้าหน้าเสือกันอยู่ว่าต่างคนก็ต่างไม่มี แต่ยายอ้อยเนี่ยไม่มีก็ต้องมีพี่น้อง เพราะเราไม่อยากโดนยึดทรัพย์เนาะ เราก็ต้องพยายามดิ้นรนหาทุกช่องทางที่จะนำเงินมาใช้หนี้แทนบุคคลที่เขาไม่มาใช้เรา ไปถามก็ใช้แต่คำว่าไม่มี ก็ต่อไปนี้ยายอ้อยก็จะทำเข้าสู่กระบวนการ น่าจะฟ้องร้องกันแล้วล่ะนะ ก็ไปพึ่งศาลอัยการ เพื่อให้ปลด เพื่อให้ปลดกับการที่ ให้เขาไปติดต่อชดใช้กับธนาคารกันเองเนาะ เพราะในเมื่อเราประกาศประชาสัมพันธ์ ใครมีปัญหาในด้านใดก็ให้เดินเข้ามาคุยกัน มาไกล่เกลี่ยมาหาทางออก ทั้งประกาศทั้งส่งหนังสือ ส่งหนังสือติดตามทวงถามไป ก็เพิกเฉย พอเพิกเฉย เราถือว่าเราได้ทำทุกขั้นตอนที่ที่เรากระทำได้ในรูปแบบของกรรมการ แต่ถ้าชอบวุ่นวาย ยายอ้อยก็จะเสียสละเวลา เพื่อที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้มันถูกต้องแล้วสู่กระบวนการเนาะ ใครจะเกลียดใครจะชังก็เรื่องของเขา เพราะเราไม่ได้เราถือว่าเราไม่ได้ไปใส่ร้ายเขาเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นเรื่องจริงที่ว่า เขาได้เอาเงินไปใช้แล้ว แต่คุณไม่ไม่มาติดต่อชดใช้ เพราะมันเป็นเงินหลวงนะจ๊ะพี่น้อง เป็นเงินของรัฐบาลนะจ๊ะ ไม่ร่มไม่จมนะคะ เพราะเราไม่ใช่คนที่จะจะต้องมาแบบนู่นนี่นั่น เพราะเราโดนดูถูกมาเยอะ กับคำที่ต่อว่า มันเป็นเรื่องปกติกับทุกคนที่ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องโดนติฉินนินทา เพราะพื้นฐานคือเรายังไม่รู้หน้าเสือว่าคุณเป็นคนบุคคลแบบไหน แต่เราโดนตัดสินไปแล้วว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีมั้งเนาะในสายตาของของบุคคลที่เขามองมองเรา แต่การกระทำของเราไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะ แต่เดี๋ยวต่อ ep ที่สี่เนาะ